มาค่ะ มาดูกับอีกหนึ่งคันค่ะ ส่งมอบรถ XLS 4 ประตูยกสูงราคา 924,000 บาท พร้อมกับชุดแต่งหน้า Outlander สีม่วงรอบคันเลยค่ะ หล่อขนาดนี้จะไม่รีก็ไม่ได้แล้วนะคะ ต้องขออนุญาตรีรถคันนี้หน่อยนะคะ เพื่อให้ลูกค้า FC ของส้มโอได้ดูเนาะสำหรับคันนี้นะคะ เป็นรุ่น XLS 4 ประตูยกสูงนั่นเองค่ะ ราคาจำหน่าย 924,000 บาท แล้วก็เป็นสีเทาดำนะคะ แล้วก็นำมาตกแต่งเป็นหน้าเหล็ก Outlander รอบคัน แล้วก็แต่งสไตล์ขีบสีม่วงทั้งคันเลยค่ะ ในส่วนของกระจังหน้าแน่นอนค่ะ กระจังหน้าทรงนี้เป็นของแลนดอนมาพร้อมกับไฟ เป็นไฟที่อยู่ด้านข้างนี้นะคะ นี่ติดตั้งมาพร้อมกับตัวกระจังหน้านะ LED ด้านบนค่ะ 3 จุด อันนี้ติดตั้งมาพร้อมให้เลยนะคะ แสงสีส้มหรือว่าสีขาวสามารถแซงสโมได้ อันนี้เราก็เลือกเป็นกระจังหน้าสีดำเงานะคะ แล้วก็ตัดสีเป็นสีม่วงตามที่ลูกค้าอยากได้เลยเนาะ สีม่วงขีบด้วยสีดำนะคะดำด้านในแล้วก็ด้านนอกไปขีบสีม่วงนั่นเองค่ะ แล้วก็ทำเส้นๆอย่างนี้นะคะ คู่ๆแบบนี้เป็นสีม่วงนั่นเองค่ะอันนี้เราติดสติกเกอร์เพิ่มเติมนะ ในส่วนของตัวกระจังหน้านะคะ ลูกค้าก็ได้กระจังหน้าทรงนี้นะคะ ทรงเลนดอนไปแล้วเนาะในส่วนของกันชนด้านหน้าแน่นอนค่ะ ตัวนี้นะคะก็เลือกเป็นพระเอกของเราในงานเลยนะคะ นั่นก็คือ Outlander รอบคัน Outlander นะคะพระเอกของเรานะคะ เป็นกันชนด้านหน้าเหล็กทั้งอันเนาะกันชนด้านหน้าของ Outlander เนี่ยเขาเรียกได้ว่าเป็นการดีไซน์ที่จะมีรูปแบบที่ไม่เหมือนใครเนาะแล้วก็เข้ารูปกับตัวรถ XLS ของเรามากๆเลยนะคะ ในส่วนของตัว Outlander ไฟที่ลูกค้าจะได้นะคะ จะได้เป็นไฟตัดหมอกแล้วก็สเต็ปไฟเลี้ยวแล้วก็ไฟฉุกเฉินนั่นเองนะคะ ก็จะได้ 2 ฝั่งนะคะนี่เลยนะคะ ก็คือ 4 ดวงเลยนะคะ ในส่วนของด้านข้างนะ แล้วก็ยังไม่หมดเท่านั้นนะคะ ในส่วนของแข้งความพิเศษของ Outlander เขานะคะเขาก็จะมาพร้อมกับแข้งเลย แข้งสีนี้นะคะ เราจัดทำสีพิเศษให้กับลูกค้าค่ะ นั่นคือเราทำสีใหม่ให้เลย เดิมทีแล้วแข้งนี้จะเป็นสีแดงนั่นเองค่ะ ลูกค้าอยากได้สีม่วงนะคะ เซลล์นะคะก็ต้องจัดให้นะคะ จัดได้สวยมากๆ แล้วก็เป็นสีม่วงตามแบบที่ลูกค้าอยากได้เลย กันชนด้านหน้านะคะ เห็นไหมคะว่าตัวรูตรงนี้นะคะ ลูกค้าสามารถไปเพิ่มรูเซ็นเซอร์ได้เลยเนาะ เพราะว่า Outlander เขาก็ออกแบบมาครบเรียบร้อยแล้วนะคะ มาพร้อมกับนี่ ตัวนี้ลูกค้าก็สามารถไปติดตั้งอุปกรณ์เพิ่มเติมได้ ไม่ว่าจะเป็นไฟนะคะ ที่เป็นไฟบาร์ขึ้นมานะคะ หรือว่าจะไปเปลี่ยนเป็น winch นะคะ ใส่ลากจูงด้านหน้าก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ ในส่วนของตัวกันชนด้านหน้าเรียกได้ว่าหล่อครบเลยนะคะของ Outlander เนาะ ถัดมาค่ะ ไฟด้านหน้าสมมติมีการติดตั้งตัวชุดครอบไฟหน้าให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ติดตั้งสกู๊ปนะคะทรงฟิตให้ด้วยนะ จะทำให้รถนะคะของลูกค้าด้านหน้าดูมีมิติแล้วก็ดูเท่บึกบึนมากขึ้นเนาะติดตั้งสกู๊ปนะคะทรงฟิตจะทำสีม่วงนะคะ ตัดด้วยสีเทาดำแล้วก็สีดำด้านนั่นเองค่ะ ซึ่งลงตัวมากๆนะคะ ในส่วนของด้านหน้าความหล่ออยู่ตรงนี้แล้วนะคะ ลูกค้าท่านไหนนะคะที่สนใจรีบเลยนะคะ แคปรูปทักหาสมโมได้เลย แต่ว่ายังไม่หมดค่ะ ดูคลิปนี้ให้จบก่อนค่ะซุ้มล้อนะคะสมโมก็มีให้เลือกหลายแบบนะคะ ลูกค้าคันนี้ก็เลือกเป็นแบบลายเฟืองมานั่นเองค่ะ เป็นสีดำด้านนะคะ ซึ่งเหมาะมากๆนะคะ แล้วก็รับกับตัวแม็กและยางคันนี้มากๆนะคันนี้เรามีการใส่ยางเบอร์ใหญ่มากๆนะคะ ซึ่งเป็นยาง MT นะ ดังนั้นนะคะช่วงล่างเรามีการยกให้ด้วยนะ ด้านหน้า 2 หลัง 2 นั่นเองค่ะ แล้วก็ใส่เป็นแม็กขอบ 20 นะคะ ลายแม็กเป็นลายก้านวาย สีดำเงาขีบสีม่วง สวยมากๆเลยนะคะสำหรับคันนี้เนาะเป็น Offset -24 นะ จับคู่กันกับยาง Cross Leader ค่ะ ตัวนี้จะเป็นยาง RT นะคะ ตัวนี้ยาง RT MT ใส่ด้วยกันได้นะคะ MT RT เนี่ยสเปคเท่ากันก็คือ 33คูณ12.50 แต่ว่าถ้าลูกค้าท่านไหนที่ชอบแนว MT นะคะ ก็จะเหมาะมากๆเลยกับถนนที่แบบเป็นลูกรังไว้ลุยนะคะ ก็ดอกยางจะใหญ่กว่านี้นิดนึงนะคะ แต่ว่าถ้าใครที่ชอบ RT นะคะสเปค RT ดอกยางก็จะขนาดนี้เลยนะคะ จะแตกต่างกันนิดเดียวแต่ว่า RT เนี่ยจะอยู่กึ่งกลางระหว่าง AT กับ MT ตัวนี้เป็น Cross Leader RT ค่ะ 33คูณ12.50 เท่ากับ MT เลย ลูกค้าชอบ MT ใส่ MT ลูกค้าชอบ RT ใส่ RT ได้เลยเนาะด้านล่างนะคะสมอมีการปรับให้ด้วยนะคะ ใส่เป็นปีกนกของออปชั่นค่ะ ซึ่งเป็นสีดำตัดด้วยสีแดงนะคะ ตัวนี้สวยมากๆ อยากให้ลูกค้าดูใกล้ๆนะเผื่อลูกค้ายังไม่เคยเห็นนะคะ นี่เลย เราจัดให้ลูกค้านะคะ สวยมากๆสีนี้นะคะ แล้วก็ในส่วนของด้านล่างนะคะ ถ้าลูกค้าท่านไหนที่อยากสอบถามว่า เอ๊ะใส่กันชนหน้าเหล็กขนาดนี้ แม็กยางใหญ่ขนาดนี้ ดอกยางใหญ่ขนาดนี้ feeling การขับคงไม่ได้เหมือนเดิมแน่นอน ไม่ค่ะ ถ้าลูกค้าอยากได้ feeling การขับที่นุ่มนวลสามารถปรับได้ ปรับทุก feeling จะแข็งกระด้างขนาดไหน จะนุ่มนวลขนาดไหน ชุดโช้ค Profender ตอบโจทย์ค่ะ ปรับได้ 8 ระดับมี sub tank ในตัว ลูกค้าจะปรับความนุ่มนวลขนาดไหนก็ได้ แข็งกระด้างขนาดไหนก็ได้นะคะ ชุดโช้คนะคะ อันนี้ตอบโจทย์ลูกค้าหลาย ๆ ท่านที่อยากแต่งรถโหดๆแต่อยากได้ feeling การขับรถแบบที่นุ่มนวลนะคะสามารถติดตั้งชุดโช้คได้นะคะ อันนี้เราก็ติดตั้งให้ลูกค้าเป็นโช้ค Profender ปรับได้ 8 ระดับมี sub tank ในตัวด้วยอะไรที่โดดเด่นมาก ๆ ค่ะ ลูกค้าเห็นไหม นั่นก็คือสติกเกอร์ค่ะนี่สติกเกอร์นะคะ ลูกค้าสามารถเลือกออกแบบเองได้ อยากใส่ลายสาดโคลนที่แบบเต็มคันรถแบบคันนี้ก็ได้นะคะ คันนี้ลูกค้าก็เลือกเป็นลายสติกเกอร์สีม่วงมานะคะ ซึ่งตัดมาก ๆ เลยนะคะ กับสีตัวรถสีเทาดำนะคะ สติกเกอร์ดูโดดเด่นขึ้นมาเลย ลูกค้าท่านไหนสนใจนะคะ โอมีแบบสติกเกอร์ให้ลูกค้าเลือกเยอะนะคะ หรือว่าจะออกแบบเองก็ได้เนาะในส่วนของบันไดข้างแน่นอนนะคะ ตัวนี้เราก็ใช้งานของ TWI นะคะ แล้วก็ความพิเศษของ TWI ก็คือ เวลาเปิดนะคะมีแสงไฟนะคะส่องสว่างเพื่อความปลอดภัยให้กับลูกค้าด้วยค่ะนี่ แล้วก็จัดทำสีตัวที่เหยียบของลูกค้านะคะ ให้เป็นสีม่วงด้วยนะคะ เดิมทีแล้วจะเป็นสีแดง แล้วก็จัดให้ไปเลยค่ะ เป็นสีม่วงนะคะ ในส่วนของตัวของแถมมาตรฐานส้มโอติดตั้งให้ครบเรียบร้อยนะคะ ฟิล์มนะคะกรอบป้ายพยางนะคะ liner แล้วก็เบ้ารองมือนะคะราวหลังคาติดตั้งเพื่อความสวยงามนะคะ นี่จะใช้งานจริงไม่ได้นะ ด้านหน้าเรียกว่าสวยครบจบไปแล้วนะคะ ด้านหลังก็ไม่น้อยหน้านะคะ ด้านหลังเราก็ใช้งานของ Outlander ค่ะ แน่นอนพระเอกของเราคันนี้ก็จะเป็น Outlander รอบคันนั่นเอง Outlander นะคะมาพร้อมกับไฟเบรกดวงที่ 3 นะคะ แล้วก็มีไฟสปอตไลท์ด้วยตัวนี้จะเป็นทรงปืนนะคะ ลูกค้าสามารถแจ้งได้อยากได้ติดตัว roll bar ของทรงปืนนะคะ ของ Outlander ก็สามารถแจ้งได้เลยเนาะทำงานควบคู่กันกับตัวนี้นะคะ ตัวกันชนท้ายของ Outlander อีกเช่นเดิมเนาะตัวนี้ก็จะมาพร้อมกับตัวห่วงโอเมก้านะคะจะทำสีให้เรียบร้อยนะคะ เป็นสีม่วง รวมถึงนี่เลย ปากนกแก้วนะคะ หัวบอลตรงนี้เราก็จัดทำให้อันนี้สามารถลากจูงได้จริงนะคะจัดทำเป็นสีม่วงให้เลยเนาะมีไฟส่องป้ายทะเบียนแล้วก็เป็นสปอตไลท์เวลาที่ลูกค้าเข้าเกียร์ถอยนะคะ ไฟตรงนี้จะทำงานทันทีนะ นี่เรียกได้ว่ากันชนท้ายเรียกได้ว่าเป็นกันชนท้ายที่แบบแข็งแรงนะคะของ Outlander แล้วก็ดูสวยมากๆนะคะ รับกันมากๆ ที่เหยียบตรงนี้นะคะ เหยียบได้เยอะมากๆเลยนะคะ อันนี้ลูกค้าไม่ต้องกังวลนะ เหยียบได้พอดีเลยค่ะ ในส่วนของด้านหลังอะคริลิกนะคะส้มโอก็ติดตั้งให้จะทำสีให้เรียบร้อยนะคะ รวมถึงนี่เลย ครอบฝาท้ายค่ะ ตัวนี้จะเป็นครอบฝาท้ายแบบนูนนะคะ ไม่ได้เว้าโลโก้นะคะ เป็นแบบใหม่เลยนะคะ แล้วก็ทำสี FORD สีดำด้านตัดกับสีม่วงนั่นเองค่ะ เว้านะคะ เว้าตรงนี้ให้เป็นกล้องถอยจอดค่ะ ลูกค้าสามารถใช้งานได้ปกติเนาะ แล้วก็อีกหนึ่งชิ้นนะคะ ลูกค้าเห็นไหมคะ ไฟท้าย เรามีการอัปเกรดไฟท้ายให้ลูกค้าใหม่ด้วยค่ะ เป็นไฟท้ายแบบ Full LED เลยนะคะ นี่สวยงามแบบนี้ แล้วก็ติดตั้งตัวชุดครอบไฟท้ายให้ แล้วก็ก้มลงต่ำอีกนิดนึงค่ะ ความเท่อยู่ตรงนี้ค่ะนี่ ท่อของ HKS ค่ะ เป็นปลายท่อคู่นะคะ ออก2ฝั่งนะ เป็นของ HKS ค่ะ นี่ อันนี้ก็ติดตั้งเพิ่มเติมให้ อันนี้ใช้งานได้จริงนะคะ นี่ และทั้งหมดที่พูดมานะคะสมอแถมฟรีให้นะคะ แต่ว่ามีชุดโช้คนะคะ เป็นชุดโช้คแล้วก็เป็นท่อคู่นะคะที่ลูกค้าต้องจ่ายเงินเพิ่มเติมนะคะ นอกนั้นสมโอแต่งฟรีชุดแต่ง Outlander เหล็กแบบนี้รอบคันเลยค่ะ ถ้าลูกค้าท่านไหนที่สนใจนะคะ สามารถแคปรูปทักหาส้มโอได้เลยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ